บูนต้องไปทำเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยอะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับมีสติเอาไว้
ไปกันเถอะขุม
ไหนว่ามาคุยเรื่องธุรกิจไงล่ะพี่
ไอ้เรื่องนั้น ฉันคุยอยู่แล้ว แต่ไหนๆแกก็มาทำงานกับฉันแล้ว ฉันมีบทเรียนให้แกต้องเรียนรู้อีกบทหนึ่ง คนที่จะเดินบนเส้นทางนี้เนี่ย จะต้องไม่มีคำว่าสงสารหรือใจอ่อน เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยถ้าฉันวางมือแล้วเนี่ย แกต้องทำแทนฉันทุกอย่าง เข้าใจไหม เฮ้ย
กลัวแล้ว
เป็นหนี้แล้วไม่มีเงินมาใช้เนี่ย ไม่กลัวตายหรือไงวะ
อย่าทำฉันเลย ฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก เมียก็ต้องผ่าตัด ฉันเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวฉันจะเรียกเอาเงินมาคืนให้
ทุย ฉันไม่เชื่ออะไรแกอีกแล้ว จัดการมัน ทำยังไงก็ได้ให้มันสลบ ถ้าเกิดว่ามันตายนะ ก็ช่วยไม่ได้
อย่าเลยพี่นาฏ แค่นี้เขาก็กลัวจะแย่อยู่แล้วอะ เดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาคืน
ต้องไม่มีคำว่าใจอ่อนเว้ย จัดการมัน จัดการมันดิวะ ถ้ามันเอาเงินมาคืนเมื่อไหร่ฉันแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง ต้องอย่างนี้ดิวะ
ไอ้บ้าเอ้ยผีเข้าไงวะทำไมทำแบบนี้
บูนทำแบบนี้ทำไมอะ
กูรักจ้า
ปล่อยรัก รักจะไปคุยกับบูนให้รู้เรื่องให้บูนพูดความจริงอะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้เชื่อใจผมใจเย็นก่อนนะ เราจะไม่ปล่อยเรื่องนี้แน่ แต่เราจะไม่ราดน้ำมันบนกองไฟในตอนนี้
พี่นาสัญญาแล้วว่าจะไม่เป็นมาเฟียอีก จะไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายอีก เราภาพที่เราเห็นมันคืออะไรอะเรา ทำไมบูนถึงรู้เห็นกับเรื่องแบบนี้ด้วย
อย่าเพิ่งคิดมากนะครับ ทำใจให้สบายก่อน เครียดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมา ถึงเราจะมีหลักฐานว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดี ยังไงเขาก็ปฏิเสธหัวชนฝาอยู่ดี
แล้วเราทำอะไรบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ได้สิ ถึงมันจะยากก็ตาม แต่ผมเชื่อนะ ว่าไม่มีใครอยากเป็นคนเลว เราทำให้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
รักเหนื่อยมากเลยอะ ขอยืมไหล่หน่อยนะ
พูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง